ก็ต้องขอสวัสดีนะครับผมอยู่ผมนิเสธคุณทีวีนะครับผมก็ตอนนี้ผมจะมาประจานนะครับ เรื่องเบิร์ดเฟสคนที่น้องบูเมติกแจ็คนะครับผมอีกแล้วนะครับคดีเดิมนะครับเพิ่มเติมคือ น้องน้องบูเมติกแจ็คคนเดิมเพิ่มเติมคือคดีใหม่นะครับผม ก็นะครับเรื่อง เชี่ยเมาส์ โอเคโอเค โอเคอัดอยู่ ก็นะครับคือ เรื่อง ผมกับน้องเมดิกแจ็คเนี่ยเรื่องแฟนนะคือมันจบไปตั้งแต่เดือนที่แล้วละแต่คือน้องเขามาต่อเรื่องเว้ย เดี๋ยวถ้าจะไม่ผิดนี่อันนี้ ครับคืออยู่ๆน้องเขา มาต่อเรื่องเว้ย เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงอนุญาตไม่ให้หมดอ่ะ ไม่กลัวไม่กลัวเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอ อนุญาตเป็นน้องเป็นพ่อน้องนะครับผม โอเค แป๊บนึงอยู่ไหนวะอ๋อ ยับคือน้องเขาลงทุนนะครับน้องเขาลงทุนมากเลยคืออยู่ๆเขา จะสมัคร Gmail ใหม่นะครับ ชื่อวันชัยไทยวัฒน์นะครับผม แล้วก็มาเอาตัวเองเนี่ยปลอมเป็นพ่อตัวเองนะครับคือน้องเขาคิดว่าผมไม่รู้อ่ะคิดว่าผมโง่อ่ะ นะครับก็กูพ่อ น้องเขาพิมพ์มาว่ากูพ่อมึงเมดิกแจ็คนะเว้ย อย่ามาเล่นไม่ดูรุ่น แล้วอยู่แล้วผมก็ตอบไปงั้นสั่งสอนลูกของคุณหน่อยก็ดีนะครับแค่ลูกคุณก๊อปคลิปคนอื่นก็โดนกฎหมายลิขสิทธิ์แล้วถ้าเจ้าของคลิปที่ลูกคุณก๊อปมาเขาแจ้งความลูกคุณก็ไม่ได้มานั่งขอเงินคุณแบบนี้หรอกครับอาจจะเสียอนาคตเลยด้วยซ้ำแล้วอย่างการมายุ่งกับแฟนคนอื่นมันก็ไม่ใช่นะครับผมอยู่ตั้งแต่ตอนน้องเขาขอโทษผมแล้ว แต่คุณเลือกที่จะมาต่อเรื่องให้มันยาวกว่าเดิมเลยนะครับและอีกอย่างมันก็เรื่องของลูกคุณครับแล้วลอง search หาใน YouTube Channel หาชื่อ Channel ลูกของคุณดีๆนะครับว่าทำวีรกรรมอะไรไว้บน YouTube มั่ง แล้วมันก็เปลี่ยนเรื่องครับ นี่กูเห็นนะมึงว่าไม่มึงกลัวไงบอกจะเห็นนะ ผมก็บอกไปว่าอย่าเปลี่ยนเรื่องครับไปดูวีรกรรมลูกคุณก่อนนะครับก่อนที่จะมาตัดสินอะไรง่ายๆแล้วมันก็บอกอีกอย่างคุณดูเรียบร้อยแล้วลูกกูขาดความอบอุ่นด้วยแล้วมันก็ตอบว่าคุณควรที่จะให้ความอบอุ่นลูกคุณหรือเปล่าครับไม่ใช่ปล่อยให้เขาไปทำอะไรตามใจชอบคุณควรที่จะสั่งสอนเขาไม่ใช่ปล่อยปละละเลย เหมือนกับไม่ใช่หน้าที่ของคุณเองคุณควรสั่งสอนเขาว่าอะไรไม่ควรอะไรควรอะไรควรทำไม่ควรทำคนทำคลิปเขาก็เนี่ยมันเป็นนะครับไม่ใช่ว่าโดนก๊อปไปแล้วจะไม่แคร์อะไรเลย เพื่อนผมมันก็เห็นนะผมแล้วมันก็ตอบว่าเหอะพ่อ มันจริงพ่อมันจริงดิไม่ได้ดูแลลูกตัวเองหรอกครับคุณพ่อฮ่าก็แดะมาว่ามาทำว่าลูกมึงจูกโถโถโถจริงๆลูกมึงนั่งเล่นฮ่าฮ่าควายไง ทำไม พ่อมันถึงไม่เรียกชื่อ channel หรอครับไม่พูดชื่อหลานลูกตัวเองอ่ะฮ่ามันก็ตอบว่าฮ่าลูกกูควายอยู่แล้ว ผมตอบไปว่าตามวัยแล้วผู้ใหญ่เขาต้องสั่งสอนเด็กนะครับไม่ใช่ด่าเด็ก แต่ถ้าสอนแล้วไม่ได้จริงๆถึงจะด่าแต่การด่าของคุณพ่อเหมือนเด็กประถมมากเลยครับ คือผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าไม่ใช่พ่อมันจริงๆนะครับผม คือมันแถเหมือนผมโง่อะเหมือนสมองเด็กม2มันเหมือนสมองเด็กม2มันโง่อะ คือสมองเด็กป4ของน้องเขานะเหมือนมองว่าสมองเด็กม2ผมมันโง่ครับแบบ เฮ้ยกูโกหกยังไงก็ได้คือมึงไม่รู้หรอกว่ากูเป็นใครนะครับ แต่คิดว่าผมกลัวผมก็ไม่ได้กลัวนะ คือยังไงน้องมันก็เฮอหมอยอยู่แล้วอ่ะก็ ตอนแรกก็กะจะปล่อยอะนะก็บอกให้มาขอโทษโอเคน้องเขาขอโทษแล้วก็จบแล้วแต่คือน้องมันมาต่อเรื่องเว้ยมันไม่จบไง และทีเนี้ยมันก็ ทำกันบ้านอยู่คือคำว่านายเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าแม่งจริงๆอ่ะ โอเคครับแล้วก็มาต่อกับเมนนี้นะครับผม น้องแบงค์นะน้องแบงค์ แล้วมันก็บอกว่าพี่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าพี่ชายของผมมาเห็นคลิปนี้เขาต้องเอาผมตายแน่เพลงมาตื้อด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 ื้อเฮียอะไรของแม่งไม่รู้ เดี๋ยวไม่โหลดเดี๋ยวมันไม่โหลด เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงมันไม่โหลดมันไม่โหลด ลงมันไม่โหลด ไหนวะ นี่ไง ทำไมเมนไม่โหลดวะ ก็ยอมรับไอ้ดีเดี๋ยว ผมขอรีหน้า YouTube ไปแป๊บนึง ไปดูในนั้นเลยแล้วกัน ไม่เห็น เนี่ยคือพี่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าพี่ชายผมมาเห็นคลิปนี้ผมเอาตายแน่แล้วผมก็ตอบไปอย่างที่พ่อน้องเขาเห็นนะครับก็คือว่า อะไรนะ ผมบอกว่าแน่จริงก็มาดิคิดว่ากลัวหรือไง ลูกมันก็ แล้วพ่อมันก็ตอบมาเมื่อกี้เป็นไรกับลูกกูฮะไอสัตว์ แล้วทีนี้ผม ก็ ตอบไปว่าอะไรวะ นี่เขาคิดโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง ผมก็ตอบกลับไปว่า แน่จริงก็มาดิแน่จริงก็มาดิสัตว์เจ็ดใช่ป่ะแล้วน้องเขาก็ตอบมาว่า ทำไมเน็ตมันกากจังวะ น้องเขาก็ตอบมาว่าอะไรวะ แต่ว่าวงเล็บหยิบปืนลูกซองแล้วก็บอกจะเอาไงกับกูแล้วพ่อก็บอกว่าพ่อเข้าใจลูกว่าหนูขอความอบอุ่น แล้วผมก็บอกไปว่า คุณควรจะดูแลลูกคุณดีๆนะครับไม่ใช่ให้ลูกคุณมาทำจำใจแบบนี้แล้วมันก็ได้ใจอะไรว่าอะไรอีกกางเกง คือผมเข้าใจนะว่ามันด่าอีกกางเกงว่าอะไรมันพยายามจะด่าเป็นชุด มึงมาเล่นมุกอะไรแถวนี้กูไม่ได้เล่นมุกกับมึง แล้วก็บอกว่าแล้วที่มึงทำอยู่นี่คืออะไรกับคิดชาวบ้านเขาเนี่ยที่กูแจ้งความไหมล่ะมึงผิดพรบคอมพิวเตอร์แล้วนะมึงจะลองปะล่ะให้จำคุกทั้งปรับมึงลองไหมล่ะ แล้วมันก็บอก แล้วถ้าจำไม่ผิด มันไหนวะที่ผมตอบไปว่าพ่อหรือเพื่อน เนี่ยพ่อหรือเพื่อนมาปัญญาอ่อนชิบหายแล้วมันก็ตอบว่าพ่อผมก็ตอบว่าพ่อเฮียอะไรดู Team Fortress เนี่ยดู Team Fortress หมดเลยยังมีการกดไลค์คลิปลูกตัวเองนะ แล้ว เดี๋ยว ผมจะจำไม่ผิด น้ำนึงเสลดติดคอ ก็คลิปนี้นะครับที่ผมเพิ่งอัพไปเมื่อวานนะครับผม ก็ เนี่ย น้องผมบอกว่าเป็นน้องหรืออดีตแฟนเก่าอะไรเขาว่ามันว่ามันแรกสวยสุด ผมก็บอกไปว่าหลาแล้วมันก็บอกว่าเรามีเกมอะไรแนะนำเองมีคอมพิวเตอร์ไหมคือมันพูดกับพี่เป็นแบบนี้อะครับเองคำว่าเองเนี่ยคือมึงควรใช้ควรขับไปใช้กับเพื่อนนะครับผมก็บอกว่าเสร็จอะไรกูมีตังค์กูซื้อสเกม Steam เล่นได้ดูอยู่มาด่านะครับหน้าหี ผมว่าหาตังค์ให้ได้แล้วเข้ามาด่ากูนะไอ้พลพ่อกะโหลกกากแล้วก็ฮ่าฮ่าแล้วก็ฮ่าฮ่าตามแล้วก็โชว์ความปัญญาอ่อนของตัวเองนะผมฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะด้วยตาเหลือกตาปิ่นผมไม่ปัญญาอ่อนมึงมันก็บอกมึงแหละปยอคือพี่จะบอกเลยนะครับน้อง ยอตรงเนี้ยครับ ใช้ยอหญิงครับ เออ เขาก็ควรแล้ววันจันทร์ที่26ว่างมาคุยกันหรือที่สอนอเลยมาถ้าคิดว่าแน่ก็มาแล้วผมก็มานะบอกว่าแม่งป๊อตแม่งบอกป๊อตพ่อมึงดิ แล้วมันก็ถามเรื่องเงี้ยทำไมมันก็บอกว่า ไม่ป๊อตก็มาคุยกับกูหนึ่งหนึ่งที่สอนอสายไหมดิจะได้ยัดมือเข้าคุกง่ายหน่อยแล้วผมบอกว่าจะได้ค่าสักทีป๊อตป่ะบอกเฮือแล้วมันก็ช็อก ช็อกคนฟอ ช็อก ช็อกอะไรวะช็อก นมนมฝอตายแป๊บ เงาป๊อตว่าแน่จริงมันก็มาดีโกหกเป็นพ่อทำงานมาโด น่ากลัวคนติดตามเพราะความพยายามไม่ได้ติดตามเพราะด่าเพราะตามด่าแบบแนวมึงผมไม่มีปัญญาทำคลิปก็บอกแต่ทำเองจะภูมิใจกว่าที่ไปก๊อปคลิปเข้ามาเด็กเกณฑ์เหอะไหมก็งี้ เพื่อนผมคนก็บอกว่าเงียบไปแล้วครับสัตว์เนี่ยกูเลยบอกพวกกากากว่าแม่งป๊อตสัตว์ นะครับแล้วก็ไป ดูที่แนวน้องเขาต่อนะครับผมว่าน้องเขาก่อวีรกรรมอะไรไปบ้างนะครับ เปลี่ยนชื่อแนวเขาคิดว่าคนอื่นไม่รู้ มันมีอันนึงครับว่าโปรโมทให้เขามั่วเลย
มาฉัน มานานแล้วแต่ ไม่ค่อยได้ดูคลิปเขาเลยอ่ะ ส่วนฉัน ทีวีเป็นช่อง
เนี่ยไปโปรโมทให้คนดังเขามั่วเนี่ย
เพื่อนสนิทกับไมค์เมงเนสนะ แนวที่แบบว่าโหคนดังมากเป็นเพื่อนสนิทกับไมค์เมงเนสนะ
My Mate Nate เว้ย
จำไว้นะ
My Mate Nate ไม่ใช่ My Mate Nate
โอเค channel ต่อไป
กูรู้แล้วไม่จำไม่จำ
อันนี้ channel สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะจบคลิปละ โอเค channel นี่คือ My m a n e เป็น channel ที่ทำคลิปสลบแล้วจากนั้นก็อะไรอ่ะแกล้งคน แถมยังอาละวาดอีกด้วยไม่เชื่อก็คอยดูนะ กล้องเกือบหล่น
เนี่ยไปคือ
โอเคเดี๋ยวจะแถมท้ายคลิป
มันไปโปรโมทเขามั่วทำไมผมก็ไม่รู้นะคือไปโปรโมทให้คนดังเขาทำไม ทำไมมันไม่เอาเวลาไป ทำคลิปดีกว่าเออมันทำคลิปไร้สาระแบบนี้ทำไมเออผมงงแค่นี้แหละ
มีคนมาหาเราด้วย
เนี่ยโปรโมทให้ channel ต่อ
ก็ขอสวัสดีกันด้วย
เชื่อผมดิมันโปรโมทมั่วมันอะมันไม่มีใครอยากให้มันโปรโมทหรอก เออมันเขียนคำอธิบายว่า channel นี้ จะไม่ผิดมันเขียนว่า เดี๋ยว channel นี้ก็มีแต่การ cast เกมครับ cast เกมพ่อมึงดิเฮียกูเห็นมึงโปรโมทให้เขามั่วเลยสัตว์ แถมท้ายคลิปโปรโมทให้ channel หมดตัว channel โอ้อะไรของมันวะ
มี กากากเลย แต่ เปลี่ยนมา ที่ดังมาก
ไหนเดี๋ยวก็อยู่ก็ไปโปรโมทให้พี่เอกครับโปรโมทให้พี่ต้า
ที่ตอนสิ่งบอกมาใช่ไหมเพราะว่ามันไม่เคยคิดที่ในดวงน้อยๆวนเวียนไปและไม่อาจจะเหยียบกระเยียนไปไหนสิ่งที่มันอยู่รอบเรากายในวันเวลาเราไป เพื่อใครคะ
โอ้ โปรโมทให้เขามั่วหมดเลย
ก็สวัสดีกัน เป็นสัปดาห์จะติ๊งตอก แต่เต้ดีไหมแต่ อ่านไม่หมดแบบ What the fuck มากๆแม่นยำยิ่งกว่าเว ใครแจ้ววะ
ดูนี่สดๆเลยนะอยู่ไปด่าเขา
อะไรวะอยู่ๆก็มาด่า
เออแล้วมึงไปทำให้เขาด่าทำไมอ่ะเออใช่มึงทำไปทำให้เขาด่าทำไมเออ ไม่ใช่โดนด่ามึงก็ลบ channel ไปดิเออ เออปิดแนวไปเลยก็จบ น่าจะทำคลิปตั้งแต่เมื่อ2 วันก่อนมั้ง เออมันทำคลิปมาด่าผมอะ มึงบอกผม channel เกย์เว้ย ก็ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวมันมีคลิปไหนที่มันก๊อปเขามาอีกวะ ไหนวะ นี่ปะ
อยู่ดีเว้ย
นี่ไง
เอ้ยใครมาทำป้ายหล่นวะเนี่ย
ครับผมนี่หนึ่งคลิปนะครับ